You had me at hello.
มาเรามาเริ่มต้นเลยดีกว่านะฮะ
เออ ครับผม
Captain Marvel นะฮะหรือว่าสำเนียงไทยนะกัปตัน
ครับ
Marvel นะฮะ
<laughs> กัปตันมาเวล
This war is just the beginning.
I'm not gonna fight your war. I'm gonna end it.
Captain Marvel นะฮะผลงานการกำกับของ
ไลอันเฟล็กและก็แอนนาโบรเดนนะครับผมซึ่งต้องอธิบายก่อนว่า 2 คนนี้เป็นผู้กำกับที่เริ่มต้นจากการทำงานเล็กๆ อินดี้อินดี้หน่อย เคยทำงานหนังเรื่องหนึ่งที่ไม่รู้ว่าใครเคยดูหรือเปล่านะ แต่พอดีว่าเป็นดาราดังใครอ่ะ
เป็นหนังที่ผมเล่นน่ะ
พูดสิพูดสิ
<laughs> ไม่พูดไม่เอาเขิน <laughs> โอเค
เออไลอันกอสลิงอะนะ เออเนี้ยคือเป็นหนังเรื่อง Half Nelson ครับเป็นหนังแนวดราม่านะครับ
ครับ Marvel Studio เนี่ยมีสถิติที่ดีในการนำผู้กำกับอินดี้เนี่ย
ครับ อือฮึ อืม
ที่มีสไตล์และไอเดียเนี่ยตรงกับสิ่งที่ทาง Marvel ต้องการเอามาทำหนัง
ครับ
Marvel เรื่องใหญ่เนี่ยถือว่า work ดูอย่างไทก้าวาติติเนี่ยผู้กำกับที่อินดี้จากนิวซีแลนด์ซึ่งทำหนังแบบตลกร้ายอ่ะ
อือฮึ
แล้วพอมาทำ Thor Ragnarok เนี่ยสิ่งที่เราเห็นเลยคือ
อือฮึ
Thor Ragnarok เนี่ยมันมีความเป็นไทก้าวาติติสูงกว่าความเป็นทอยซึ่งเหมือนกันตอนนี้ Captain Marvel เนี่ยเอาตัวผู้กำกับใหม่มาซึ่งเป็นผู้กำกับที่เป็นผู้กำกับหนังอินดี้มาก่อนมาทำหนังโดยที่มีธีมกำหนดเลยเป็นหนัง
อืม อือฮึ
90 พอเราเข้าไปดู Captain Marvel เนี่ย
อืม
สิ่งที่เราเห็นเลยชัดๆเลยคือการ reference หนังหลายๆเรื่องที่เป็นอยู่ในยุค 90 น่ะเข้ามาเป็นซีนหนึ่งในหนังหลายหลายซีนเลยจริงๆก็หลายซีนเลยอย่างซีนบนรถไฟเนี่ยยุคนั้นเนี่ยก็เล่นกันเยอะคุณรู้จักหนังเรื่อง Fugitive ไหม
รู้จักสิ
อ่ะ US Marshal
รู้จัก
แล้วก็จะมีซีนที่เกี่ยวกับ Terminator 2 ด้วย คือซีนที่
อ่า
Nick Fury เนี่ยขับรถอยู่ในร่องน้ำนะฮะคล้ายๆกันเลยมีมุมกล้องมีอะไรใกล้กันหมดโอ้ยมีหลายส่วนมาก
อืม ครับ
ดูแล้วรู้สึกว่าแบบ โอ้โห เป็นหนังที่เขาเรียกพยายามเป็น 90 เยอะมาก
คืออย่าว่ากันนี้เลยผมว่าโดยกระทั่งตัว story ตัววิธีการเล่าเรื่องกันทุกอย่างมันล้อความ
เออ
90 มาแบบชัดเจนมาก
ใช
เป็นห่นังที่ดูง่ายๆย่อยง่ายๆไม่ต้องคิดตีความอะไรมากมายคือเนื้อเรื่องมีประมาณหนึ่งที่เหลือก็คือดำเนินด้วย situation
เออ
นึกออกไหมคือเป็นหนังที่ผมรู้สึกว่าเอาจริงๆนะเทียบในแง่ของงานบทกับหนังมาเวลหลายๆเรื่องที่ผ่านมาเนี่ยผมรู้สึกว่าบทหนังของเรื่องนี้อ่อนนะ
เออ เออ เออ
แต่อ่อนด้วยความที่ว่าหนังมันไม่ได้อยากจะเคลมว่าตัวกัปตันมาเวลเนี่ยจะต้องมีปูมประวัติที่ยิ่งใหญ่อลังการงานสร้างอะไรอย่างนั้นไม่ใช่ซึ่งโดยหลักๆแล้วนางก็เป็นแค่นี้แหละ
เออ อ่า เรามาคุยกันเรื่อง story ของหนังก่อนรู้สึกว่าเป็น
ครับ
story ที่ค่อนข้างจะเล่าง่าย แล้วก็ค่อนข้าง
อืม
play safe play safe เยอะเลยแหละ
ใช่
แล้วก็มีการหยิบยืม storyline ของการ์ตูนหลายเรื่อง ยกตัวอย่างเช่น Secret Invasion
อือฮึ
ซึ่ง Secret Invasion เนี่ยมันเกี่ยวกับเรื่องของ Skrull เนี่ยแหละ ไอตัวละครของ Ben Mendelsohn เนี่ยเป็น shape shifting หรือเป็นพวกที่แปลงหน้าแปลงกายเป็นคนอื่นได้นะฮะ
อืม
เข้ามาเหมือนกับแทรกซึมอยู่ในมนุษย์โลก แต่ใน Secret Invasion เนี่ยมันจะเกี่ยวกับเรื่องของ
ครับ
Skrull เนี่ยกลายเป็น Avenger ซึ่งมันก็มีแบบเนื้อเรื่องที่ซับซ้อนซ่อนเงื่อน แต่อันเนี้ยเขาเอามาแค่ส่วนเดียว แล้วก็ เอา storyline ของ Captain Marvel มาด้วย ก็จะมีตัวละคร
อืม
Marvel มีตัวละครยอนรอสซึ่งตอนแรกเนี่ยมีคนคุยกันเยอะว่าจูดลอเนี่ยจะเป็น
ฮะ
Marvel เดี๋ยวจะเล่าให้ฟังก่อน
อ่า
กัปตัน Marvel เนี่ยมันมาจากชาวครีที่ชื่อ Marvel ถ้าในการ์ตูนนะเขาได้กับนางเอก
อือฮึ
มันก็กึ่งว่ารักกันนั่นแหละ
อ่าฮะ
แต่มันจะมีเหมือนกันถ่ายเลือดมีอะไรกันเกิดขึ้น แล้วสุดท้ายเนี่ยนางเอกก็เลยกลายเป็นลูกครึ่งครี
อ่าฮะ อ๋อ
แล้วก็ได้พลังมาจากกัปตันมาเวลกัปตันมาเวลในการ์ตูนเนี่ยไอตัวครีเนี่ยเป็นผู้ชาย
เออ อือฮึอือฮึ
นี่ spoil นะนี่ spoil territory นะ
จะ spoil อะไรที่ไม่เกี่ยวกับหนังตอนนี้
เกี่ยวอยู่ก็มาเวลในเรื่องนี้เป็น
อ๋อเหรอเอา
เอ้ามึงไม่ได้ดูมึงไม่ทันนะดิ
เอา รู้แล้วที่อ้าวนี่คือเอ้ามึง spoil เหรอ
เอ้ยก็บอกไปเลยเพราะทุกคนดูหมดแล้วนะฮะ เรามาสรุปกันเลยดีกว่าว่า
อ่ะ
เราจะให้คะแนนเท่าไหร่ผมให้คะแนนหนังเรื่องนี้นะครับ
ก่อน
7.5 นะฮะผมให้แค่ 7.5 เพราะว่าองค์ประกอบหนังทั้งหมดเนี่ยมันยังไม่ค่อย
อืม
work แต่
อืม
character ที่ outstanding มากๆก็คืออาจจะเป็น Nick Fury นะครับตัวละครที่เด่นที่สุดสำหรับผมนะถ้าเป็นตัวละครคนนะไม่นับอีกูสนะ
อืม อืม
ก็จะเป็นตัว Samuel Jackson กับเบนเมเทสันซึ่งผมชอบเขาอยู่แล้วประมาณนี้ให้
อืม
7.5 ครับให้ตัวละครล้วนๆเลยส่วนเนื้อเรื่องเนื้ออะไรอย่างเงี้ยก็โอเค
ครับ ครับ
อ่ะคุณให้เท่าไหร่ครับ
ผมให้ 7.5 เท่าคุณอ้ำเลยรอบนี้ผมมองว่าหนังก็ดูสนุกเพลินๆนะครับบันเทิงในแบบที่
แบบมาเวลอ่ะ
ไม่ต้องคิดอะไรมากอ่ะแต่ถามว่ามัน fulfill ในความรู้สึกมันรู้สึกแบบประทับใจหรือเปล่าก็ไม่ก็ยังห่างไกลเทียบกับหนังหลายๆเรื่องของ Marvel ด้วยกันจะมองเป็นทางผ่านก็ได้นะคือถ้าเกิดคุณจะไปดูเอา Endgame ยังไงหนังนี้ก็ต้องดูครับใช้คำว่าต้องดูเพราะว่าไงแน่นอนเนื้อเรื่องมีความเกี่ยวเนื่องกัน2 End Credit ที่1เนี่ยอันนี้ก็โยงเต็มๆเลยส่วนเรื่องที่3ก็คือเรื่องที่ทำให้เห็นว่าไอตัวความเป็นอาวุธมหาปลัยของ Captain Marvel เราเนี่ยระดับไหนแค่3ส่วนเนี่ยคุณยังไงคุณก็ต้องไปดูอยู่แล้วแต่ถ้าเกิดคุณเป็นคนที่แบบไม่ได้รู้สึกซีเรียสนะไม่ได้รู้สึกว่ากูเฝ้ารอ Endgame กูจะดูก็ได้ไม่ดูก็ได้อย่างเงี้ยเพราะว่ากูไม่ใช่เป็นคนแบบอะไรมากกูเห็นรู้สึกว่าโอเคหนังช่วงนี้มีหนังอะไรน่าดูถ้าเกิดมันหนังมีจังหวะได้กูเข้าไปดูอะไรเงี้ยผมก็รู้สึกว่าอาจจะไม่ใช่โปรแกรมที่ตอบโจทย์พวกคุณเท่าไหร่
เข้าใจ
มันเน้นเอาใจคนที่เป็นแฟน Marvel จริงๆนะครับ
จริงจริงจริงๆว่าประมาณนี้นะฮะ
รู้สึกอย่างนั้นนะฮะ
ก็ประมาณนี้ให้ 7.5 ทั้งคู่ ก็มาเวลในเรื่องนี้เป็นผู้หญิงไงเป็นด็อกเตอร์ที่น่าเลื่อมใสทำให้แบบนางเอกแบบเฮ้ยทำภารกิจด้วยอะไรอย่างนี้นะฮะ
อ๋อเหรอเอา เออซึ่งคนที่แสดงก็คือแอนเนตเบนนิงคือเขาเรียกว่าดาราตัวแม่คนหนึ่งอะบทบาทของเขาส่วนใหญ่ที่เราจะเคยเห็นกันน่ะเขาก็จะเป็นผู้หญิงแบบนี้แหละมีความแมนแต่อบอุ่น
เข้าใจแทรกนิดเดียวนะมีข่าวว่าเอมิลี่บรันต์เนี่ยเกือบได้บทนี้แล้วนะเป็น
จ้ะ
Captain Marvel นะฮะ
อ๋อใช่ใช่ใช่เคยได้ยินข่าวอยู่ครับ
แต่ประเด็นคืออย่างนี้ผมมองว่าบรีลาสันได้เนี่ยมีคนหลายคนเนี่ยนะบอกว่าบรีลาสันเนี่ยเล่นเป็นไม้เลยเหตุผลเพราะอะไรหนึ่งมึงจำอะไรไม่ได้
อืม ใช่
แล้วอีกอย่าง
เออ
emotional impact ของหนังเรื่องนี้มันมีพื้นที่ให้ Captain Marvel คิดน้อยมากคือตัวละครรอบตัวนางอ่ะมีสีสันมากกว่าตัวนางเพราะนางเป็นเหมือนกับตัวละคร plain ๆเดินไปเดินมาในซีนเฉย
อือฮึ
แต่จริงๆแล้วตัวละครที่อยู่รอบตัวนางเนี่ยเหมือนกับเป็นการเติมทำให้ตัวละครนางเต็ม
อารมณ์เหมือนบอลไหมเจสันบอร์นงั้นใช่ไหม แต่โอเคเจสันบอร์นเขาอาจจะมีเหมือนกับมีทักษะบางอย่างที่เขายังติดตัวอยู่อะไรอย่างนี้
ใช่
แล้วมันทำให้รู้สึกว่าหนังแบบสามารถมีฉากตื่นเต้นมีฉากอะไรแบบได้อะไรอย่างนี้แต่พอเป็น Captain Marvel เนี่ยคือนางแบบดูใส ดูซื่อ
เอ
นางอาจจะมีพิษภัยในแง่ของการต่อสู้บ้างแต่ก็ถามว่าเก่งมากไหมก็อาจจะยังไม่ได้เก่งมาก
อ เออ ณเวลานั้น
ใช่
ผมพูดเรื่องบทแล้วคุณจะเสริมเรื่องบทว่าอะไร
ที่เมื่อกี้ผมพูดไปว่าตัวละครมาเวลเนี่ยมันมีพื้นหลังอยู่ไม่ได้เยอะมากแต่ผมเข้าใจนะว่าไอ้วิธีการของเขาอ่ะมันไม่ได้ต้องการให้ไปเน้นอะไรมากหนังต้องการจริงๆก็คือต้องการทำให้เกิดซีนแอคชั่นที่โชว์พลังโชว์ความเก่งกาจของ
เออ
Captain Marvel เพราะฉะนั้นที่ผ่านมาของหนังเนี่ยในประมาณเวลาเกือบ2ชั่วโมงเนี่ยมันจะ run อยู่กับการสร้าง situation ที่ทำให้นางต้องมีการต่อสู้มีการใช้ทักษะในการเอาตัวรอดอะไรเงี้ย
คือเอาง่ายๆลากไปให้ action อ่ะ
ใช่ทำนองนี้เอาจริงๆตอนแรกผมแอบคิดไว้นะนิดๆผมกลัวอยู่เรื่องหนึ่งกลัวว่าคือตัวละคร
เออ
Captain Marvel เนี่ยจะต้องไปหาความทรงจำของตัวเองใช่ไหมว่าตัวเองแบบอดีตตัวเองเคยเป็นอะไรอย่างเงี้ย
เออ
ผมก็กลัวมากเลยว่าหนังมันจะละเลยตรงเนี้ยเก็บรายละเอียดที่ทำให้แบบค่อยๆปูความทรงจำของตัวละครเข้ามาทีนิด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 จนถึงจุดที่แบบว่าโอเคกูนึกออกแล้วว่ากูเคยเป็นใครมาอะไรเงี้ย
แต่ก็แอบ fast track เหมือนกันนะข้าม skip ไปหลายส่วนมาก
คือถามว่า ใช่ใช่แต่ผมแค่รู้สึกว่าโอเคถ้าเกิดสมมติว่าหนังมันเล่าแบบรีบจริงๆอ่ะมันสามารถตัดตอนได้อีกเยอะเลยนะ
เข้าใจ
คือผมมองอย่างนี้ผมมองว่าถ้าเกิดมันตัดตอนไปมากกว่านี้อาจจะทำให้ดูเนื้อเรื่องมันไม่ smooth อ่ะซึ่งสำหรับอันเนี้ยสำหรับผมค่อนข้าง smooth นะ
ระดับหนึ่ง
คือเรารู้สึกว่าไม่ได้ติดขัดกับการที่ตัวละครตอนแรกมันชื่ออะไรนะ Captain Marvel เนี่ย
ชื่อเดิมอะนะชื่อ VS นะ
กัปตัน ชื่อเวสเนี่ยกูไม่รู้จักเลยกูเป็นมนุษย์ต่างดาวอยู่ของกูดีๆแล้วอยู่ดีกูมารู้ตัวว่าอ้าวกูมีความทรงจำบางอย่างกับโลกใบนี้ซึ่งตอนแรกพอหนังมันไปทางนี้ผมก็แบบเอ๊ะถ้าเกิดมันคลี่คลายไม่ดีนี่คือแบบแย่เลยนะ
เออใช่ไหม
มันจะรู้สึกแบบอะไรวะอย่างนี้เลยนะ
เข้าใจ
มันจะตั้งคำถามในใจเลยว่าเฮ้ยมันจะคลี่คลายอะไรได้ง่ายขนาดนี้หรอวะแต่หนังเนี่ยโอเคผมรู้สึกว่าหนังมันให้ duration อะระยะเวลา
ระยะ เวลา
ในการค่อยๆเก็บรายละเอียดตรงเนี้ยซึ่งตอนนั้นอะที่เห็นบีลาสันเล่นดูเหมือนจะเล่นไม่ได้แบบเป็นมืออาชีพไม่ได้โชว์พลังของดาราออสการ์
ซึมซับรายละเอียด เออ
มันไม่ได้มีออร่าขนาดนั้น
บทมันไม่ได้ส่งไงผมว่า
ผมรู้สึกว่าอาจจะเป็นในเชิงของบีลาสันเนี่ยเขาตีความในเชิงที่ว่ากูไม่รู้อะไรเลยกูเป็นคนแบบ
อาจจะงงง
งงชีวิตอะตอนนั้นอะ
มีหลายคนเนี่ยเขาพยายามเปรียบเทียบเรื่องนี้กับ
อืม
Bourne Identity เนี่ยมันเปิดมาความทรงจำเสื่อมเลยแล้วรู้ด้วยว่าตัวเองความทรงจำเสื่อมดังนั้นเนี่ยการเดินทางทุกย่างก้าวของเขาเนี่ยไม่ใช่การทำภารกิจเป็นการหาความทรงจำตัวเอง
โอเคอ๋อ
มันเลยทำให้
จุดมุ่งหมายชัดเจน
ใช่ซึ่งทำให้ Character Past อ่ะมันกลายเป็น Main Idea ของหนังกลับมาที่
อืม
Captain Marvel ใช้เรื่องของ Character Past เนี่ยเป็นกึ่งกึ่ง
อืม
Main Plot แล้วก็ Sub Plot ด้วย
อืม อืม
ตอนแรกเนี่ยเขาก็จะโฟกัสว่าเออนางเอกเนี่ยความสามารถอะไรยังไงนู่นนี่นั่นอะไรใช่ไหมแต่อยากก็ไม่ได้เข้าในที่แบบว่าเออจะตามหาเรื่องของอดีตของตัวเอง
อืม อืม
เผอิญว่า subplot มันมาที่หลัง
อืม
main plot ตอนแรกเลยคือการเข้ามาจัดการสครัลแล้ว subplot เข้ามาที่หลังเพราะว่าสครัลดันไปคุยเรื่องของอดีตของนางเอกก็เลยทำให้ตรงเนี้ยมัน lap กันอยู่พอ main plot มันไม่ชัดเจนอ่ะ
อืม
มันทำให้ main plot มี2ตัวซ้อนกันอยู่อย่างนี้
อืมอืมอืมใช่
พอมันซ้อนอยู่นี้ปุ๊บมันมีช็อตหนึ่งที่เขาตัด main plot บนไปแล้วก็ทำให้ main plot ล่างเป็น main คือช็อตที่เบนเมเทอร์สันบุกเข้ามาในบ้านละอันนั้นคือเขาตัด main plot บนไปแล้วเพราะว่าภารกิจในการจัดการสครัลเนี่ยมันจบไปแล้วแล้วก็
อืม
เอา main plot ล่างเข้ามาเสริม พอ main plot ล่างเข้ามาเสริมปุ๊บ มันก็จะมี subplot ต่อ คือทำไงดีกับตัวละครจูดลอหรือยอนรอสที่กำลังจะเข้ามา ก็คือลากไปสู่องก์ที่
อืม
3 ของหนัง
อืม
ซึ่งไอ้ช็อตระหว่างแบ่งองก์ 2 กับองก์ 3 เนี่ย
อืม
มันไม่ smooth คุณรู้สึกใช่ไหม
อ่าโอเคมันจะเริ่มติดติดขัดขัดอีกตรงนี้แหละที่คุณพูดมาก็ถูกต้องไอ้ที่ผมเล่าไอ้ที่ว่าค่อนข้าง smooth ก็คือไอ้ช่วงองค์หนึ่งองค์สองเนี่ย
ใช่ใช่
ที่มันค่อยๆปูมาจนกระทั่งมันเหมือนกับตัวละครมันเริ่มแบบกูคิดออกแล้วจนกระทั่งมันถึงฉากที่มีดราม่ากับเพื่อนสาวของเขาอะ
ใช่ อ่า อ่าอ่าอ่า
ฉากนั้นอะมันทุกอย่างมันเหมือนกับมันคลี่คลายเหมือนกับนางรู้แล้วว่าโอเคนางก็คือ
เอ้ยกูเป็นใครวะแคโรลเดนเวอร์
เออคาร์ลเดนเวอร์ใช่ไหมเออรู้แล้วว่ากูชื่อคาร์ลเดนเวอร์นะเว้ยและหลังจากนี้เป้าหมายสิ่งกูทำก็คือกูก็ต้องการเอาชนะฝ่ายอธรรมอะ
แคโรลเดนเวอร์นะฮะ คือพอรู้ว่าตัวเองเป็นแคโรลเดนเวอร์ปุ๊บเริ่มรู้แล้วว่ากูโดนหลอกสักมุมละมันก็จะทำให้องก์2กับองก์3มัน
อืม
lap กันอยู่พอมันแลบกันอยู่เวลาเราดูหนังเนี่ยเราจะรู้สึกได้เลยว่าพอมัน shift ไปถึงองก์ที่3ของหนังเนี่ย
อืม
แล้วมันไม่ smooth เนี่ยมัน drop นะความรู้สึกเราคือเราก็จะแบบ อะไรเงี้ยคือไม่ได้แบบว่า shift ในทางที่แบบว่าที่เรารู้สึกว่าโอ้โหมันสุดยอดเลยว่ะอะไรเงี้ยไม่ได้ถูกส่งไปขนาดนั้น
อืม อืม
นะครับประมาณนี้ดังนั้นหนังเรื่องนี้เนี่ยไม่ใช่
ครับ
masterpiece เท่าไหร่
อืม
แต่ถามว่าเป็นหนังที่สามารถ lead ให้คุณนำไปดู Endgame ต่อเนี่ยอย่างแบบว่าน่าตื่นเต้นใจจดใจจ่อได้ไหมเนี่ยมันทำได้สำเร็จนะ
อืม
โดยเฉพาะ end credit ด้วย แล้วก็โดยเฉพาะเรื่องของค่าพลังของ Captain Marvel ด้วย ซึ่งโอ้โห
อืม
การต่อสู้ในองก์3เนี่ยผมบอกเลยว่าอะไรป่ะ overdose คือมึงอ่ะเกิน <laughs> เขาบ้านเขาทำไม่ทันมึงหรอกไอ้เหี้ยมึงแค่ดีดนิดเดียวมึงเขาจะทำลายโรแนนทั้งกองทัพไล่สัตว์มันเลยทำให้หนังมันไม่แบบ มันไม่เจอคู่ต่อรองที่มันแบบ
เข้าใจ
เข้าใจใช่ไหม
แต่ประเด็นคือไอ้สิ่งที่มันทำนั้นมันทำมาเพื่ออะไรมันทำเพื่อจะเห็นว่าไอ้เนี่ยคืออาวุธมหาปลัยชิ้นสำคัญเลยนะสำหรับตัว Endgame นะ
เออ
เพราะว่าภารกิจต่อไปที่คาร์ลเดนเวอร์ต้องเจอคืออะไรการปราบธานอสถูกต้องไหม
เออ
มีงานแล้วถ้าเกิดมันจะต้องมีตัวละครที่พละกำลังแม่งแบบ HP ระดับพันอะไรเงี้ยมาเจอกันอะไรเงี้ยมันก็ต้องเอา
เออ
Captain Marvel แหละมาเป็นตัว
ใช่ over 9,000 นะ
ละครตัวหนึ่ง
เรามาสรุปกันเลยดีกว่าว่าเราจะให้คะแนนเท่าไหร่ผมให้คะแนนหนังเรื่องนี้นะครับ
อ่ะ ก่อน
7.5 นะฮะผมให้แค่ 7.5 เพราะว่าองค์ประกอบหนังทั้งหมดเนี่ยมันยังไม่ค่อย
อืม
work แต่
อืม
character ที่ outstanding มากๆ ก็คืออาจจะเป็น Nick Fury นะครับ Nick Fury หรือว่าตาลุงซามูเอลแจ็กสันเนี่ย
อืม
ซึ่งเขาใช้เทคโนโลยี de-age นะครับ
อืม
ในการลดอายุหน้าของซามูเอลแจ็กสันลง ไม่รู้ละสิ
แหมไม่รู้กันเลย
เฮ้ยแต่จริงๆกูก็ดูไม่ออกนะ กูแอบจับผิดอยู่นะแล้วกูก็ดูไม่ออกกันนะ
คือมัน คือมันจะกลับไปสู่แบบแซม u อลแอลแจ็กสันในยุค 90 จริงๆอ่ะ ไม่รู้ใครได้ดู Pulp Fiction บ้างยัง
Pulp Fiction
หน้าทรงนั้นเลยอ่ะ
เออ
คือตีนกาขาวตอนนั้นก็ยังพอมีนะแต่ยังไม่หนาแน่นเท่าแบบปัจจุบันไง
อ่า ก็อย่างที่บอกว่าเขาใช้
เออ
de-aging เป็นแบบคอมพิวเตอร์กราฟิกเนี่ยที่แบบผมถือว่า
เออ
successful มากนะ ตัวละครที่เด่นที่สุดสำหรับผมนะ
อืม
ถ้าเป็นตัวละครคนนะไม่นับอีกูดนะ
อืม
ก็จะเป็นตัว Samuel Jackson
อืม
กับเบนเมเทสันซึ่งผมชอบเขาอยู่แล้ว ผมแค่เบื่อว่าเขาจะมาเล่นตัวร้ายอีกแล้วเหรอแต่สุดท้ายผมก็รู้แล้วว่าโอเค มันไม่ได้เป็นตัวร้าย ผมก็ happy ไปแค่นั้นเองประมาณนี้ให้ 7.5 ครับให้ตัวละครล้วนๆเลยส่วนเนื้อเรื่องเนื้ออะไรอย่างเงี้ยก็โอเค
ครับ ครับ
อ่ะคุณให้เท่าไหร่ครับ
ผมให้ 7.5 เท่าคุณอ้ำเลยรอบนี้ผมมองว่าหนังก็ดูสนุกเพลินๆนะครับบันเทิงในแบบที่
แบบมาเวลอ่ะ
ไม่ต้องคิดอะไรมากอ่ะแต่ถามว่ามัน fulfill ในความรู้สึกมันรู้สึกแบบประทับใจหรือเปล่าก็ไม่ก็ยังห่างไกลเทียบกับหนังหลายๆเรื่องของ Marvel ด้วยกันจะมองเป็นทางผ่านก็ได้นะเหมือนที่ผมเคยรู้สึกกับตอนดู Thor Ragnarok อ่ะคือถ้าเกิดคุณจะไปดูเอา Endgame ยังไงหนังนี้ก็ต้องดูครับใช้คำว่าต้องดูเพราะว่าไงแน่นอนเนื้อเรื่องมีความเกี่ยวเนื่องกัน2 End Credit ที่1เนี่ยอันนี้ก็ยงเต็มๆเลยส่วนเรื่องที่3ก็คือเรื่องที่ทำให้เห็นว่าไอตัวความเป็นอาวุธมหาปลัยของ Captain Marvel เราเนี่ยระดับไหนโคตรเวอร์ขนาดไหน
โคตรเวอร์ไอ้เหี้ยมึงดันระเบิดได้ขนาดนั้นเนี่ยมึงไม่ต้องทำอะไรแล้วไอ้เหี้ย
ซึ่งมันมีความสำคัญไม่งั้นไอ้3ส่วนเนี่ยแค่3ส่วนเนี่ยคุณยังไงคุณก็ต้องไปดูอยู่แล้วแต่ถ้าเกิดคุณเป็นคนที่แบบไม่ได้รู้สึกซีเรียสนะไม่ได้รู้สึกว่ากูเฝ้ารอ Endgame กูจะดูก็ได้ไม่ดูก็ได้อย่างเงี้ยเพราะว่ากูไม่ใช่เป็นคนแบบอะไรมากกูเห็นรู้สึกว่าโอเคหนังช่วงนี้มีหนังอะไรน่าดูถ้าเกิดมันหนังมีจังหวะได้กูเข้าไปดูอะไรเงี้ยผมก็รู้สึกว่าอาจจะไม่ใช่โปรแกรมที่ตอบโจทย์พวกคุณเท่าไหร่
เข้าใจ
มันเน้นเอาใจคนที่เป็นแฟน Marvel จริงๆนะครับ
จริงๆจริงๆว่าประมาณนี้นะฮะ
รู้สึกอย่างนั้นนะฮะ
ก็ประมาณนี้ให้ 7.5 ทั้งคู่ก็มีน้องหลายคนพูดเรื่องของการเสียตาของนิกฟิวรี่นะฮะผมก็บอกตรงว่า
พูดไปเลย
มันเป็น situation ที่ผมก็ไม่ได้เหนือความคาดหมายสักเท่าไหร่ไม่ได้เหนือความคาดหมายว่ามันจะโดนข่วนอะไรอย่างเงี้ย
โอเคคราวนี้เรามาพูดกันถึงเรื่องของ situation ใน end credit 1 ดีกว่า
เปิดมาเนี่ย
เราเปิดมาก่อนไหมไม่งั้น Open ก่อนตัว Open Credit ก่อนที่หลายๆคนบอกว่าเอ้ยคุณต้องรีบเข้าโรงนะฮะคุณอย่าพลาดนะฮะเพราะอะไรเพราะว่า Open Credit เนี่ยทำขึ้นมาเพื่อ Rest in Peace
ทุกอย่างเป็นลุงหมดเลย
คุณดู Marvel หนังอยู่แล้วอะคุณจะรู้เลยว่ามันจะมีโลโก้ขึ้นมาแล้วมันในโลโก้นั้นมันก็จะมีตัวละครนู่นนี่นั่น
นู่นนี่นั่นแต่อันนี้คือเป็นลุงหมดเลย
ทุกอย่างคือลุงสแตนลีเรานี่เอง
คำนี้แต่ลีนะฮะ
<laughs> มาคุยกันถึง end credit เลยดี กว่า
End credit เลยดีกว่า End credit เนี่ยเปิดมาด้วยเพจเจอร์ของ
ครับ
Captain Marvel เนี่ยแหละที่ให้ Nick Fury ไว้แล้วบอกว่าฉันเนี่ยนะไปโมมันแล้วเรียบร้อยทำให้มันสามารถส่งสัญญาณไปได้อีก2จักรวาลนะฮะก็คือไกลขึ้นนางก็เลยเอาฝาก Nick Fury มาบอกว่าเฮ้ยเฮียอย่าใช้มั่วซั่วนะต้องใช้แบบเอ้ย
มีเหตุ
ฉุกเฉินจริงๆเอาไปเสร็จปุ๊บนิกฟิวรี่ก็ทำการ
ฉุกเฉินสุดๆครับ
activate ตัวนี้ตั้งแต่ตอนที่รู้ว่ามีการต่อสู้กันที่วากันดาพอนัก activate ตัวนี้ปุ๊บนางก็หายไปซึ่งก็ไม่แปลกใจว่าทำไมกัปตันถึงเจอเพจเจอร์นั้นเพราะว่ารถของนิกฟิวรี่มันติด
คุณ
GPS อยู่แล้วเสร็จแล้วปุ๊บเนี่ยกัปตันนะฮะแล้วก็บรูซแบนเนอร์นะฮะหรือว่าฮอคนาตาชา
นาตาชา
แล้วก็มีดอนชีเดลนะฮะ4คนนี้อยู่ที่ Avenger Facility กำลังแบบเหมือนกับชาร์จไอตัวแบตเตอรี่เนี่ยให้มันเต็มเพื่อที่จะให้สัญญาณเนี่ยมันส่งไปเรื่อยแล้วเพราะว่าทุกคนเนี่ยไม่มีใครรู้เลยว่าปลายสายเป็นใครฟิลลี่ไม่เคยเล่าเรื่องนี้ให้ใครฟังจนกระทั่งพอนาตาชาบอกว่าแบบเฮ้ยแบตมันดับแล้วเครื่องมันดับปรากฏไปมาหันหลังแล้วเสร็จปุ๊บอ้าวปลายสายมา
เอาเป็น มาเป็นผีเลย
มาเป็นผีเลยหันไปตกใจเลยไอ้สัตว์
ไอ้ กูก็ตกใจเหมือนกันไอ้เหี้ย
มึงย่องเข้าหาสายลับมือหนึ่งของโลกได้นี่ถือว่ามึงเทพมาก
แล้วโอ้มึง powerful เกิน
เขาปูเกิน
แล้ว ประเด็นคือมึงปิดเพจเจอร์ใส่เขานะจนเขาก็งงว่าเฮ้ยเกิดอะไรขึ้นเกิดอะไรขึ้น
หันไปปุ๊บเจอเลยดีนะสตีฟไม่ต่อยเอา
อ่ะพูดว่าอะไรนะ
นิกฟิวรี่อยู่ไหนทำไมแบบเพจเจอร์มันมาอยู่ตรงนี้ไม่เห็นฟิวรี่เลยนะฮะจบแค่นี้เราก็
เออ เออ เออ
hype แล้วเรื่องแรกเลยคือกัปตันในซีนนี้เนี่ยยังมีหนวดอยู่แสดงว่าอาจจะเกิดขึ้นหลังจากเธนอสเนี่ย
ครับ
snap ไปเนี่ยไม่นานเรื่องที่2เลยคือที่เราสังเกตได้เนี่ยนี่คือส่วนหนึ่งที่เราดูในตัวอย่างหนังซึ่งเควินไฟกี้บอกว่าตัวอย่างหนังที่ออกมาเนี่ยคือ15นาทีแรกของหนัง
อืม อืม
เรื่องราวมันก็น่าจะเกี่ยวกับว่าเฮ้ยไอ้15นาทีแรกของหนังเนี่ย Captain Marvel ก็มาแล้วนะ End Credit 2นะครับถ้าใครอยู่จนจบนะฮะมันเป็น situation ที่ต่อจากตอนที่ฟิลลี่เนี่ยคือได้โต๊ะทำงานใหม่ละเสร็จแล้วปุ๊บเนี่ยไอ้เจ้าแมวกูสเนี่ยมันก็ดันเขมือบเทสแร็กมานะฮะแล้วไอ้กูสเนี่ยมันก็เลยคายเทสแร็กอยู่บนโต๊ะนิกฟิลลี่จบครับ
อืม อืม
End Credit 2ไม่มีเหี้ยอะไรเลย
ครับเน้นความน่ารักครับ
มึงน่ารักของมึงสิ
ไม่สำหรับทาสแมวอาจจะรู้สึกแบบคิ้วคิ้วอะไรอย่างนี้แต่คนที่ไม่ใช่ก็อาจจะกูต้องทนดูอะไรอยู่เนี่ย
ใช่
Stay here. I'll be back.